Facebook เคยห้ามเด็กไม่ให้เล่น Facebook ถ้าอายุต่ำกว่า สิบสาม แต่วันนี้ Facebook กำลังจะทำ Instagram สำหรับเด็ก หลายคนคงเข้าใจกันดีนะครับ เพราะว่าเด็กๆอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีจะไม่สามารถสมัคร Facebook ได้นะครับ รวมไปถึง Instagram ด้วย ก็ไม่สามารถเล่น Instagram ในอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีได้ สิ่งที่ผ่านมาก็คือคนทั่วโลกทุกคนพร้อมใจกันฝืนกฎหมด อยากจะมี Facebook ของลูกตัวเอง ก็เอาคนเป็นแม่แหละสมัครแล้วก็ใส่ที่อยู่วันเกิดปลอมๆเข้าไป แล้วสุดท้ายก็เล่นได้อยู่ดีใช่ไหมครับ สิ่งที่ Facebook ทำเนี่ยก็คือไม่อยากให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม มาอยู่ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วมีผลกระทบต่อเขา เจตนารมณ์ของเขาดีนะครับ แต่พอคนทุกคนแหกกฎหมด นะฮะ มันก็จะมี คนคนหนึ่งครับ <coughs> คนคนนี้ชื่อว่า Pavni Diwanji คนคนนี้เคยทำงานอยู่กับ Google แล้วก็เป็นคนที่เสนอให้ Google เนี่ยทำ YouTube Kids ขึ้นมา แล้วก็ออกแบบกฎสำหรับคนทำคลิปว่าคุณไม่ได้ทำคลิปเพื่อเด็กใช่ไหม เพราะอะไร เพราะสุดท้ายเด็กๆก็แอบดู YouTube เล่น YouTube เป็นเจ้าของ account อยู่ดี คนคนนี้เนี่ยคุณพาพาพาฟนี่เนี่ยคุณพาฟนี่ ดีวันจิคนนี้เนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเราจะไปทำอย่างนั้นทำไม เราก็ทำให้พื้นที่ให้เขาสามารถเล่นได้เลย คนคนนี้เคยอยู่ Google แล้วก็ทำ YouTube Kids เป็นช่องทางสำหรับเด็กโดยเฉพาะ แล้วเขาก็ได้ลาออกมา แล้วก็เข้ามาสมัคร Facebook ครับ มาทำงานที่ Facebook เมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา แล้วก็มาชวน Facebook บอกว่าเรามาทำ Instagram สำหรับเด็กอายุต่ำกว่า สิบสาม ปีกันเถอะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับ Facebook เคยพยายามทำอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วก็คือ Messenger for Kids เขาบอกว่าให้ลูกคุณมาคุยกันในนี้แหละ ในนี้พ่อแม่จะสามารถเข้ามาส่องสังเกตการได้ แล้วก็จะได้รู้ว่าลูกคุยกันอยู่อะไรอยู่ แล้วก็จะได้ไม่มีทะเลถลายไปไหน ก็ค่อนข้างจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ นะ ในขณะที่ Instagram เนี่ยเน้นเรื่องของวัยรุ่นมากเลย การที่ Instagram แยกทำออกมาเนี่ยอาจจะมีผลต่อ Instagram พอสมควร เพราะว่าถ้า Instagram แยกออกมาเป็นเด็กสำหรับต่ำกว่า สิบสาม เด็กต่ำกว่า สิบสาม จริงๆ จะมาอยู่ใน Instagram ต่ำกว่า สิบสาม นี้หรือเปล่า หรือจะไปอยู่ใน Instagram เดิม ซึ่งตลาดมันใหญ่กว่าเดิมมาก ใช่ไหมครับ คนเราเวลาจะไปอยู่ตรงไหน เขาต้องการอะไร เขาต้องการชื่อเสียง เขาต้องการรายได้ ถ้าเขาเคยอยู่ในแพลตฟอร์มผู้ใหญ่ แล้วรายได้มันดี เขาจะย้ายไปอยู่แพลตฟอร์มเด็กเหรอ ข้อจำกัดมันเยอะกว่า ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เป็นเรื่องที่ตอนนี้หลายๆคนกำลังคุยกันเลย ทั้งสื่อมวลชนในระดับโลกบอกว่าสิ่งที่ Facebook ทำไม่รู้จะได้ผลจริงหรือเปล่า มันไม่เหมือนกับ YouTube ที่ YouTube แยกเป็น YouTube Kids แล้วก็แยกคลิปออกมาให้ดูต่างหาก แต่ Instagram กับ Facebook มันเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กอีกชนิดหนึ่ง ซึ่งเด็กๆอาจจะยินดีมากกว่าที่จะฝังตัวอยู่ในระบบของผู้ใหญ่นี้ แทนที่จะไปอยู่กับเด็กๆอย่างเดียว ไม่เหมือนกันนะครับ YouTube กับ Facebook กับ Instagram ไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องรอดูครับว่า Facebook จะประสบความสำเร็จแบบนี้หรือไม่ และคุณแพฟนี่ดีวันจิคนนี้จะอยู่ Facebook ได้อย่างยั่งยืนหรือไม่
ล้ำหน้าโชว์